โอเคครับผมสวัสดีครับกับอยู่ในเกม Battle Cat ครับอ่ะอยู่กับด่านที่มีชื่อว่าราชินีและภูตผีนะครับรู้สึกว่าจะเป็นบ้านตีบอสมั้ง ประมาณสองตัวครับไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นด่านที่มีด่านต่อเนื่องข้างในเนาะแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปเคลียร์เลยอ่ะเออกดไปติดอีกต่างหาก อ่ะเนี่ยแต่มันจะมีด่านเสริมมาอีกหนึ่งด่านครับผม โอเคเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูเลยแล้วกันนะครับ มาครับด่านแรกครับผมกับดักน้ำผึ้งน่าจะเป็นราชินีผึ้งปะ อ่ะไม่รู้ครับต้องลองไปดูก่อนครับผมไป มา ไอ้ด่านแรกนี่ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับปัญหาคือด่านต่อไปเนี่ยแค่มันจะเป็นตัวอะไร โอเคครับผมมาเลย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  ใช่ไหมน่าจะเป็นราชินีผึ้งแหละถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะจริงด้วยโอเค งั้นรอปล่อยเจ้าอ่าแจ็คแล้วกันนะครับแจ็คนี่เก่งละไปชนไปเลยรถไฟ เออนั่นแหละสุดยอดครับผมรอแจ็คเลยครับอ่ะแจ็คไปครับ อย่าโดนตีสโลพอแจ็คอ้อหอยพลาดจัดเลยต่อเต่าไปครับผม โอเค รอแจ็คหลุดเข้าไปได้ครับไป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 โอเคแจ็คหลุดเข้าไปละต่อยรัวๆอ่ะประมาณนี้ครับรถไฟไปเพิ่มครับผมอยากจะปล่อยบาฮามุดจังเลยอ่ะ <laughs> ถ้าได้บาฮามุดอ่าได้บาฮามุดแล้วโอเค อ่าบาฮามุดไปเลยแล้วกันนะครับอย่าโดนนะนะหลุดไปแล้วตบฟรีครับบาฮามุดตบฟรีต่อไปก็อิซานากิแล้วกันนะครับถ้าเจ้าพึ่งนั้นไม่ตายก่อนเนาะ พึ่งมันไม่ยากหรอกครับปัญหาคือข้างในเราจะเจอตัวอะไร ถ้าแบบเป็นตัวแปลกๆผมต้องมาเคลียร์ใหม่แน่นอนครับผม ต่อไปเออโอ้โห โดนไอ้บ้านั้นทีเดียวหายหมดเลยครับ <laughs> อิซานากิเลยแล้วกันนะรออิซานากิครับผมโอเคแจ็คมาครับไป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 อย่าโดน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 เออโดนจนได้ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะได้อยู่ครับได้อยู่ครับโอ้โหนกมันมาแล้ววะอืมเล่นเลยแล้วกันนะไซบอกเนี่ยเล่นไปเลยครับ ต่อยไปดีมากแจ็ค แจ็คต่อยไปน้องโอเคโอเคอ๋อเรียบร้อยครับเจ้าพึ่งมันไปแล้วเนาะอิซานากิมาเลยแล้วกันนะครับ ไปไปจบบ้านไปจบบ้านจบบ้านจบบ้านไม่มีอะไรแล้วครับถ้าเคลียร์เจ้าพึ่งได้ก็หมดแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับ อ่ะ น่าจะเคลียร์มันที่เรียบร้อยครับผมรอแจ็คต่อยบ้านแตกเนาะเอาวิญญาณไปแล้วกันนะครับ บึ้ม โอเคครับผมเรียบร้อยได้มาสามสิบกระป๋องแมวครับแล้วก็ต่อเนื่องเป็น อ่าทรหดแห่งความตายทรหดบ้าอะไรพาเลทแห่งความตายครับผมไป มาพาเลทแห่งความตายเป็นตัวอะไรนะ อ่าฮะ ไม่โดนล็อกแสดงว่าไม่ใช่เจ้า อ่ะไม่รู้ครับต้องรอดูครับโอ้โห <laughs> เยี่ยละโอเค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 รู้สึกว่าเจ้าบอสนี่มัน มันอมตะด้วยดิ เยี่ยละแจ็คผมก็ เรียบร้อยโอเคครับน่าจะต้องมาเคลียร์มาอีกรอบหนึ่งครับผม รอบนี้เจอเจ้าตุ๊กตาซอมบี้นะก็นี่ไปเลยแล้วกันครับเจ้าจีกงครับผม จำไม่ได้แล้วว่ามันรับผลจากพวกสถานะไหมเจ้าบอสเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอ โลจิสตัสผมไปถึงเนาะ ถึงไหมเนี่ยเออนั่นแหละหลบหลีกสวยงามครับโลจิสตัสคุง ไปต่อครับรถไฟชนหน่อยปั๊บอ่าประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวว่าจะต้องปล่อยเจ้าลาเมงไปช่วยมั้งละเดี๋ยวมันจะมีตัวเทพมาเนาะนั่นไงมาจริงๆด้วย อ่าอืมน้องน้ำแข็งครับผมไปก่อนเลย ไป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 เจ้าลาเมงต้องไปช่วยละ บึ้มไปโลจิสตัสสวยครับผมแล้วก็แจ็คครับไป ไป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 ช่วยกันหน่อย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 เออนั่นแหละค่อยๆทำ damage ไปครับเจ้าเต่าไปเพิ่มครับผม ประมาณนี้ครับไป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 ไม่น่าจะมีอะไรยากแล้วครับถ้าปล่อยมาได้ขนาดเนี้ย เรียบร้อยครับเอ้ยรถจะตัดผมมันถึกอยู่ไงตอนเนี้ยโอเคครับรถไฟไปชนครับผม นั่นแหละทำ damage ไปรัวๆครับเดี๋ยวมันก็เรียบร้อยครับผมเจ้าบอสเนี่ยไม่ยากหรอกครับ ก็แค่มีตัว damage ก็พอครับผมเออนั่นแหละเราจะตัดหลบ damage ได้รัวๆเลย <laughs> แจ๋ว แหละไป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 เดี๋ยวเราจะจัดมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผม โอเค อิซานากิด้วยเดี๋ยวเราอิซานากิด้วย บึ้ม <laughs> เฮ้ยโรจิตัสผมมันรอดด้วย เจ๋งเจ๋งเท่านี้ก็ทำ damage รัวๆครับผมกว่าจะตายก็นานเอาเรื่องกันนะครับเจ้าบอสเนี่ย อิซานากิไปทำ damage เลยแล้วกันนะ อ่ะถึงมันจะอ่าเรียบร้อยผมจะบอกซะหน่อยถึงมันจะเกิดใหม่ก็ไม่เป็นไรอ่ะโอเคครับน่าจะเคลียร์ที่เรียบร้อยละ อ่ะจบเลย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 จะเอาตามแมวตำนานเนาะจบเลยครับจบเลยครับชนครับโอเคครับเรียบร้อย quest ผ่านด้วยเป็น quest ตามแมวตำนานเนาะนี่ครับผมได้มาละ หลังจากการเคลียร์สองด่านในด่านนั้นเนาะ รับมาเลยครับตามแมวตำนานครับผมอ่ะแต่ก่อนหน้านั้นขอแถมสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ นะแถมด่านนี้เลยแล้วกันนะครับด่านเจ้าห้องหิมะครับผมน่าจะเป็นด่านที่ไว้ฟาร์มตาแมวมั้ง ไม่รู้เหมือนกันครับมีทั้งหมดสี่ด่านครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป อ่ะจะได้ไม่เสียเวลาครับด่านแรกครับห้องลูกเห็บครับไป <laughs> พลังงานไม่พอใช้ก่อนเลยแล้วกันนะครับมา โอเคครับผม ได้เล่นครับได้เล่นครับมาโอ้โหหิมะจริงแฮะโอ้ยเจ้าบ้านั่นเจ้ากล่องหมา มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไอ้โห ไม่มีเจ้าหมาดำเลยแฮะไปครับแขนไปครับผม อ่ะไม่มีอะไรมากครับไปเคลียร์ได้เนาะเจ้าเต่าไปครับอืมรู้สึกว่าจะเป็นพวกหมาเยอะแฮะ ไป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 ช่วยทำ damage กันหน่อยเร็ว โอเคน่าจะเอารถไฟมาเนี่ยจะได้ไวๆหน่อยครับ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยขาวโพลนไปหมดครับห้องหิมะจริงๆด้วยครับผม <laughs> มีหมากับหิมะครับ โอเค ไปรีบเคลียร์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  อ่ะกว่าจะเคลียร์ได้ก็สักพักแหละ อ่ะปามุดไปเลยแล้วกันนะคะถึงจะมองไม่ค่อยเห็นก็ตามครับผม ตบเลยบามุดนั่นแหละเออทำ damage ไป เลือดตั้งแสนห้านะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแสนห้าเลยเลย ตบไปครับตบไปตบไปอ่าอ๋อมันเป็นกล่องกล่องก็เป็น ศัตรูเหรอ นึกว่าเป็นฐานนะเนี่ยได้มาเป็น ตาแมว super rare ครับผมอ่าไปต่อครับ ด่านที่สองครับผมหิมะโปรยชั่วนิรันดร์ครับอืมรู้สึกว่าจะมีแค่หมาจริงแฮะโอ้รอบนี้เป็นหมาซอมบี้แล้วก็หมาเอเลี่ยนเนาะมีหมาผีด้วยโอ้โหหมาเหล็กไอ้บ้าเอ้ย ใครจะไปรู้ล่ะ <laughs> อากูก็มีเฮ้ย ประหลาดเท่อ่ะไปครับไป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 รีบไปเคลียร์หน่อยแล้ว โอเคมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกครับไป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 ติดอย่างเดียวครับ สภาพอากาศนี่มองยากไปหน่อยครับผมไม่งั้นก็ มองชิวๆละโหด่านด่านนี่แบบอ้ายปวดตาสุดๆครับผม ขาวโพลนไปหมด อ่ะไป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 รีบไปจบเลยครับรีบไปจบเลย อ่าไม่รู้อะมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะตอนเนี้ยไปไปไปแล้วกว่าจะเคลียร์ได้มันติดไอ้หมาเหล็กเนาะมาเยอะซะด้วยดิมาเอ้ย อ่ะไม่เป็นไรครับเอาตัวที่ทำ damage หมู่แล้วก็ตีรัวๆไปแล้วกันนะเดี๋ยวมันก็ตายครับเจ้าหมาเหล็กเนี่ยโอ้โหมาเต็มเลยหมาซอมบี้อ่ะอิซานากิครับผมก็จะเดินไปถึงก็น่าจะแตกก่อนมั้ง <laughs> บึ้มก่อนจริงด้วยโอเคครับเรียบร้อยครับผมได้มาเป็น ตาแมวอุเบแลครับผมไปต่อครับ มาตอนที่ด่านที่สามครับสวนห้องเต็มไปหมดครับผม ด่าน ชื่อแปลกๆแหละแล้วก็ขาวโพลนสุดไปเลยครับรถไฟไปครับผมเฮ้ยมีเจ้าหมาตัวเล็กด้วยแฮะไอ้เจ้าหมาบ้านนี่เก่งการลบหลีกเลยนะ <laughs> โอเคครับไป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 รีบไปเคลียร์หน่อยเร็ว ตบไปตบไปเออนั่นแหละสวยงามแค่แขน อ่ะไปครับไปครับอืมเออแล้วมาเยอะซะด้วยดิเอ้ยมีหมาเบเฮมอสด้วยแฮะรอบนี้เอาใครไปดีอ่ะจะปล่อยแคลรี่ไปดีไหมแคลรี่ไปเลยแล้วกันนะครับไป โอเคครับโอเคครับแคลรี่เผาน่าจะคุ้มสุดครับด้านนี้ ไปไปไปเดินไปแคลรี่มองไม่เห็นอะไรเลยขาวโพลนครับเผาไปเลยแคลรี่ดีมากครับผมบามุดไปต่อครับอิซานากิไว้ก่อนแล้วกันนะมันตีเดียวอ่ะอิซานากิมาเลยแล้วกันนะถึงไม่ค่อยได้ช่วยก็เอามาก่อนครับผม ไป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 รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์รอบนี้เลือดแสนห้าเลยแฮะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปครับไปจบครับไปจบครับปืนใหญ่ไปก่อนครับผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับโอเคครับผมแคลรี่เผาไปครับ นะประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์ละ แล้วดูมันออกมาสิออกมาไม่พักเลยอะออกมาเป็นกองเลยนั่นน่ะ <laughs> โอ้โหเยอะมากครับผมเรียบร้อยครับเคลียร์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะได้มาเป็นตาแมวตำนานครับผมสามอัน มีเป็นร้อยแล้วตาแมวตำนานเนี่ย มาต่อกันที่ด่านที่สี่ครับด่านสุดท้ายครับแมวเล่นกัดกันครับผมอืมแย่ละนั่นอะไรอะนั่นอะไรนะนั่นอะไรอะเอ้ยเอ้ยนั่นอะไรหมูเหรอหมูเหรอหมูเหรอหมูอะไรอะ ไอ้ไอ้อะไรอะ snow เหรอ snowman เหรอเป็นหมู snowman เหรอหรือว่าอะไรสักอย่างครับผม เออนั่นแหละหรือหมูดำนะไม่รู้ครับมองไม่เห็นเลยโอเคครับน่าจะแพ้ครับสลามไปกันสักทีดิเออนั่นแหละโอ้โหมีติด damage อย่างนี้น่าจะเป็นหมูแน่นอนครับผมหมูดำหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเรียบร้อยครับแพ้ครับผมเดี๋ยวจะจัดเซตใหม่แป๊บหนึ่งครับโอเคครับว่าเป็นหมูดำจริงด้วยเนาะ หมูดำที่โดนหิมะคุมตัว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจัดเซตแป๊บหนึ่งครับ มาพร้อมแล้วมาเจอกันใหม่แล้วกันนะ มาเลยมาเลยรอบนี้ละไม่แพ้ละ <laughs> ใครจะไปรู้ว่าเป็นหมูดำอ่ะ <laughs> โอเค มาวิ่ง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 มา ปาตังก่อนเลยครับหนึ่งรอบ ไปไปบอมเบอร์ไปบึ้มหน้ามาหน่อยโอเคแล้วก็เคนแคนซัดครับนั่นแหละอ่าประมาณนี้ครับผม ไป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 เอาเจ้าปลาหมึกมาด้วยแล้วกันนะไปแบบบล็อกเวฟ อิซานากิครับผมไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับผมน่าจะเคลียร์ละไม่น่าจะมีอะไรยากมากกว่านี้ครับ ผมมีเจ้าบอบเบอร์แล้วนะก็ carry ครับผมไปต่อเลยออกมาซิรอบนี้แหละไม่มีทางแพ้ครับผม ถ้ามันไม่มีตัวอะไรแปลกๆนะก็เห็นมาแล้วว่ามีเจ้าบ้านนั่นตัวเดียวนะที่แปลก อ่ะไปจบเลยไปจบเลยไปจบเลยรีบไปเคลียร์ครับรีบไปเคลียร์ โอเค อ่ะมาแล้วฮะเจ้าช้างเนาะ รอเลยรอเลยรอเลย มาดิออกมาออกมาได้แล้วเออนั่นแหละเจ้าหมีบ้านั่นหมีก็เย่แล้วเจ้าหมูบ้านั่น โอเคครับผมบามุดครับไปเลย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  รีบไปเคลียร์หน่อยเร็วตบไปบามุดดีมากดีมากดีมากอิสนากินั่นแหละดีมากครับตีไปครับบามุดตีไปครับอิสนากิตีไปแล้วน้องตีเร็ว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  เออเอาวิญญาณไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเหลือแค่เจ้าช้างมามอสนะจบแล้วถ้าเจ้าหมูป่านั้นไม่มาเพิ่มอ่ะ น่าจะเคลียร์ครับไม่น่าจะมีอะไรยากละเผาไปแคเล่ดีมากครับผม เออเฮ้ยแต่ช้างบ้านนี่มันก็ตีแรงกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เผาไปเผาไปเออเรียบร้อยครับเคลียร์ครับผมเหลือแค่เจ้า กล่องหมาแล้วเนาะ <laughs> น่าจะจบแล้วครับไม่น่าจะมีอะไรละอ่าปืนใหญ่ไปก่อนเลยครับมึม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 โอเคครับผมอ่ะน่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอบนี้จะได้เป็นอะไรครับผมขอดูหน่อยละกันนะขอดูหน่อยละกันนะได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นตาแมวตำนานครับสามอันอืมอยากจะได้ตาแมวมืดจังเลยอ่ะแต่ก็น่าจะหวังสูงเกินไปครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ